ถ้าจะกล่าวถึงในโลกของความเป็นจริงนั้น เราคงไม่สามารถใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจได้ทุกเรื่อง หรือเพียงการใช้คำว่าเหตุผลคู่กับทุกสิ่ง แต่ในบางครั้งเราก็จำเป็นต้องใช้เหตุผลและความรู้สึก สุดแล้วแต่เหตุการณ์หรือบทบาทหน้าที่ ซึ่งเรามักจะใช้เหตุผลเป็นตัวตัดสินใจ จนบางครั้งอาจจะละเลยความรู้สึกของตัวเรา ความที่เป็นตัวของเราเอง ลืมความปรารถนาหรือความต้องการที่แท้จริงของตัวเรา เพียงเพราะขอบเขตหน้าที่และเวลาเป็นผู้กำหนด ทั้งที่ความรู้สึกเป็นเหตุผลหลักที่มีพลังอย่างยิ่งในตัวของเรา และนี่อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ ตรงที่ที่ผมอยากคิดอยากทำ เพราะอย่างน้อยๆมันก็คือแรงบันดาลใจของผมครับ เรามักจะพูดถึงเรื่องธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมเป็นประจำ แต่น้อยคนนักที่จะมองเห็นความเป็นจริงได้ว่า ธรรมชาติที่แท้จริงนั้น อยู่ภายในจิตใจของตนเอง ที่เราสามารถมอบให้แก่เพื่อนมนุษย์ทุกคนได้ บนพื้นฐานของความหลากหลาย อย่างปราศจากการเลือกฐานันดรของมนุษย์ ซึ่งความจริงแล้ว ไม่ต้องมีอะไรมากมาย แค่คำว่าคิดดีทำดี นั่นก็คงเพียงพอแล้วสำหรับคำว่าเพื่อนมนุษย์ สวัสดีครับ พบกับผมหมอเอกนายแพทย์สุกิจพรหมสิริ และรายการพักสมอง สีสันแห่งการเดินทางสาระความรู้และการแบ่งปันครับ เราจะร่วมเดินทางไปยังหมู่บ้านกิ่วสะแวกใหม่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับ ส่วนเรื่องราวจะเกี่ยวกับอะไรนั้น ติดตามไปพร้อมกับผมในรายการพักสมองวันนี้ครับ การเดินทางด้วยการแบกเป้ใบเล็ก พร้อมกับรถกู้ชีพอีกหนึ่งคัน สู่โลกอันกว้างใหญ่ พร้อมกับเพื่อนทีมงานที่มีจิตอาสาเหมือนกัน ผมคิดว่ามันให้ถึงความรู้สึกต่อการเดินทางไปพักค้างแรมในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ไม่รู้สึกสะดวกสบาย ไม่รู้สึกปลอดภัย และไม่อบอุ่นเหมือนบ้านของเราเอง แต่มันคงไม่แปลกอะไรสำหรับผมมากนัก ซึ่งถือเป็นความชอบ และความเคยชินของผมซะมากกว่า ที่ต้องหลีกหนีกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขของสังคมเมือง เข้าไปหาธรรมชาติ และความแปลกใหม่ของสังคมที่ปราศจากความวุ่นวาย ด้วยวิถีแห่งมนุษย์ชนบท ฉะนั้นสาระสำคัญของการเดินทาง ใช่ว่าจะเป็นการหาความสุขอย่างสมบูรณ์ในจุดหมายปลายทางเสมอไป แต่สิ่งที่ได้คือการเรียนรู้เรื่องราวระหว่างทางนั้น คือสิ่งที่หล่อหลอมให้เราได้รับประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ และโลกก็ยังคงเป็นโลกที่กว้างใหญ่เสมอ สำหรับให้ทุกคนได้ไปค้นหา ได้สัมผัส และเรียนรู้สิ่งต่างๆ ผ่านสายตาการเดินทางเสมอ จุดแรกของการเดินทาง เรามาแวะที่วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร เพื่อกราบบูชาสักการะพระบรมธาตุเจดีย์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนครับ ประวัติของวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร เดิมชื่อวัดพระธาตุเจ้าศรีจอมทอง ตั้งอยู่บนถนนเชียงใหม่ฮอด ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดเชียงใหม่ประมาณ 58 กิโลเมตร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหาร บริเวณที่ตั้งเป็นเนินดินสูงประมาณ 10 เมตร เรียกกันมาตั้งแต่อดีตว่าดอยจอมทอง สิ่งสำคัญยิ่งภายในวัด คือพระบรมธาตุเจดีย์ซึ่งตั้งอยู่บนยอดดอยจอมทอง อันเป็นที่ประดิษฐานพระบรมธาตุส่วนพระเศียรเบื้องขวา ซึ่งมีความพิเศษแตกต่างจากที่อื่น คือเป็นพระบรมธาตุที่ไม่ได้ฝังใต้ดิน แต่ประดิษฐานอยู่ในกู่ภายในพระวิหารครับ ได้กราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เริ่มออกเดินทางจากตัวอำเภอจอมทอง เดินทางไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 108 สู่อำเภอฮอด เป็นเป้าหมายต่อไป และกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง ทีมงานก็แวะจับจ่ายซื้อหาเสบียงอาหาร ก่อนที่จะขึ้นไปบนดอยบ้านกิ่วสะแวกใหม่ เพราะเรารู้ดีอยู่แล้วว่าบนดอยคงไม่มีซุปเปอร์มาร์เก็ตติดแอร์อันทันสมัยให้เราได้เดินช้อปปิ้งกันเป็นแน่แท้ จึงจำเป็นต้องเดินหาซื้ออาหารเท่าที่จำเป็นสำหรับ1คืนก่อนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดฮอดนะครับ ตลาดที่มีปลาสดเยอะมาก เราจะไปทำกับข้าวแบ่งปันกันกินที่บนดอยครับ
คนเราอาจใช้เวลาในการเดินทางไกลแสนไกล เพื่อได้ท่องเที่ยว หรือการได้ตามหาสิ่งที่เรียกว่าคำตอบของชีวิต แต่บางทีคำตอบของทุกอย่างอาจอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด อยู่ใกล้แม้กระทั่งจนคุณอาจจะมองไม่เห็นหรือไม่รู้สึก เพราะว่ามันอยู่ภายในจิตใจของคุณนั่นเอง ส่วนใหญ่แล้วนักเดินทางทุกคนมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การเดินทางเป็นการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด และแม้ว่าจะใช้เวลาทั้งชีวิตทุ่มเทกับมันอย่างไร ก็ยังคงไม่เพียงพอสำหรับการไปเยือนในทุกๆที่ และไม่สามารถเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้หมด แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น การได้ออกเดินทางไปเยือนที่ต่างๆให้ได้มากที่สุด ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ใครหลายคนอยากจะทำ ด้วยเหตุผลที่ว่ามันคือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุด ที่ทำให้ชีวิตมันดูมีสีสันและมีคุณค่าขึ้นมาอีกเยอะ ลุ่มน้ำแม่แจ่มในอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ปลายทางการเดินทางบนความสูง 1,700 เมตรจากระดับน้ำทะเล เส้นเลือดหล่อเลี้ยง5ชนเผ่า ที่ได้รับประโยชน์จากลุ่มน้ำนี้ในการเลี้ยงดูชีวิต คู่กับการอนุรักษ์วัฒนธรรม และคงความหมายของวิถีชนเผ่า ผู้ลุ่มลึกกับการใช้ชีวิตบนดอย แต่การพัฒนากระแสหลักบนความขัดแย้งทางวัฒนธรรม และการจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติกำลังคืบหน้าบั่นทอนการดำรงอยู่ของสิ่งเหล่านี้อย่างหนักหน่วง ความร่วมมือร่วมใจบนความต่างทางภาษา วัฒนธรรม เชื้อชาติ และการศึกษา จึงไม่ได้เป็นอุปสรรคในการมีส่วนร่วมกำหนดชะตากรรม ต่อทิศทางการรักษาสายเลือดใหญ่ของพวกเขา แต่กลับเป็นหลักไมล์สำคัญในการหาจุดดุลยภาพระหว่างการปลูกพืชเศรษฐกิจกับการรักษาสิ่งแวดล้อม รายได้กับวิถีชีวิตพอเพียง การดำรงวัฒนธรรมดั้งเดิม โดยมีความอุดมสมบูรณ์ของลุ่มน้ำแม่แจ่มเป็นหัวใจสำคัญ ในการหล่อเลี้ยงการดำรงอยู่ตามวิถีของตนเอง
ครับ ตอนนี้เราเดินทางกันมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ เรากำลังจะไปอำเภอแม่แจ่มกัน แต่ว่ามันมีได้สองทาง ทางแรกคือไปทางดอยอินทนนท์ แต่ตอนนี้เรามาทางอำเภอฮอด เพื่อจะเข้าสู่อำเภอแม่แจ่มข้างหน้า กำลังครึ่งทางครับ มากับมอเตอร์ไซค์คู่กายแล้วก็เพื่อนคู่ใจ แต่ว่าเพื่อนคู่ใจผมจะเป็นใคร เดี๋ยวไปเจอที่แม่แจ่มครับผมอยู่ที่อนุสาวรีย์ของขุนหลวงวิลังคะ ซึ่งเกิดร่วมกับสมัยเดียวกับพระนางเจ้าจามเทวี ซึ่งครองนครหริภุญชัย ปัจจุบันนี้ก็คือลำพูนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยล้านนาหรือว่าภาคเหนือตอนบนในอดีตเนี่ยปกครองกันโดยชนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งตั้งรากฐานอยู่ที่นี่นานแล้ว ชนกลุ่มนั้นชื่อว่าลัวะหรือว่าละว้าขุนหลวงวิลังกะ หรือว่าขุนหลวงวิลังคะเนี่ยเป็นกษัตริย์ปกครองพวกลัวะในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งถ้าจะให้ตรงกับทางภาคกลางนี่ก็คือสมัยทวารวดีนะครับขุนหลวงวิลังกะเนี่ยได้แผ่อาณาเขตอิทธิพลทั่วภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย ที่นี่ก็เหมือนกันอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ เราก็เลยได้สักการะท่านณขณะนี้หน้าอนุสาวรีย์ของขุนหลวงวิลังกะครับ
เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ล้านนาไทย ยังคงมีเสน่ห์และมีคุณค่า เรายังมีเรื่องราวต่างๆ ให้ได้ติดตามอีกมากมายเลยทีเดียวครับ หากมีโอกาสทางรายการจะนำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามการชมในโอกาสหน้าครับ ตอนนี้ทีมงานได้เริ่มออกเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์เข้าเขตอำเภอแม่แจ่ม และเป้าหมายของเราอยู่ที่บ้านกิวสะแวกใหม่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับ แม่แจ่ม เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ถูกโอบล้อมด้วยเทือกเขาดอยอินทนนท์บนพื้นที่กว่า90%จาก 3,000 กว่าตารางกิโลเมตร เป็นภูเขาสูงชัน การเดินทางสัญจรไปมาค่อนข้างลำบาก เนื่องจากเส้นทางเชื่อมสู่ตำบลต่างๆ ต้องขึ้นเขาลงดอยอยู่ตลอด และส่วนใหญ่เป็นทางลูกรังขรุขระคดเคี้ยว ในการเข้าไปในหมู่บ้านต่างๆ โดยเฉพาะในหน้าฝน จะต้องเดินทางด้วยความลำบากมากเป็นทวีคูณ แต่ผมว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งในการเข้าถึงความจริงและธรรมชาติ ตามทางหลวงจังหวัดหมายเลข 1270 เราเดินทางถึงพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่โถ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 618,750 ไร่ หรือ 990 ตารางกิโลเมตร ในท้องที่อำเภอฮอด อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่